สีแดงครับ เริ่มกินตัดเบี้ยเข้ากลางกระดาน สีขาวใช้เบี้ยกินรักษาตำแหน่ง สีแดงขยับขุนเชื่อมเรือ สีขาวครับเป็นฝ่ายกินก่อนบ้างครับ สีแดงกินรักษาเบี้ยคู่ สีขาวกินอีกที ฝั่งสีแดงใช้โคนนะครับ กินเข้ามา สีแดงกินนะครับ สีขาวใช้โคนกิน สีแดงทิ่มเบี้ย สีขาวเดินโคน สีแดงจึงขยับเม็ดครับ สีแดงเอาเม็ดเข้ามาแลกเม็ดครับ สีขาวแลก สีแดงใช้โคนกินไล่ม้า ม้าขาวถอยหลบ ฝั่งสีแดงขยับม้า สีขาวครับผมกินโคน ฝั่งสีแดงใช้ม้ากินคืบเข้ามา สีขาวจึงขยับเรือตีรุก สีแดงขยับขุน สีขาวเอาม้าตามเข้าไป สีแดงใช้ม้าเข้าโจมตี สีขาวเอาเรือครับไปจับม้า ฝั่งสีแดงจึงเดินม้ามาตีรุก สีขาวเอาขุนหลบ ฝั่งสีแดงเดินโคน สีขาวจึงเอาม้าครับไปผูกม้า ฝั่งสีแดงใช้โคนกินม้า สีขาวใช้เบี้ยกิน สีแดงเอาเรือล็อกไว้ด้านหลัง สีขาวจึงเอาเรือครับมาขวางไม่ให้ลุก สีแดงขยับเรือ สีขาวจึงกินม้าครับ สีแดงใช้เบี้ยกินลุก สีขาวขยับขุนหลบ สีแดงได้กินม้า สีขาวทิ่มเบี้ย สีแดงกิน สีขาวใช้เรือครับกินลุก สีแดงขยับขุนหลบ สีขาวกินเบี้ยอีกตัว สีแดงใช้เรือขวางขุนไว้ สีขาวจึงเอาเรือครับมากันไม่ให้โดนลุก สีแดงจึงขยับเรือเข้ามา สีขาวเดินเบี้ย ฝั่งสีแดงขยับม้า สีขาวจึงต้องทำการตีลุกแล้วครับ สีแดงขยับหลบ สีขาวครับผมเผลอกินเบี้ยตัวนี้นะครับผม ฝั่งสีแดงจึงปิดเกมครับ กิน ลุก จน สีขาวทิ่มสูงเข้ามาครับ สีแดงเอาโคนไปรับ สีขาวกินเบี้ยนอกเข้าเบี้ยใน สีแดงใช้เบี้ยกินโต้ตอบ สีแดงครับ ไหลเม็ดเข้าไปไล่ม้า ม้าขาวถอยหลบ สีขาวครับ เอาเม็ดกินแลกเม็ด ฝั่งสีแดงกินด้วยโคน สีขาวใช้ม้ากิน สีแดงใช้เบี้ย สีขาวครับ เอาโคน เอาเรือมาไล่โคนครับผม ฝั่งสีแดงถอยหลบ สีขาวจึงเอาเรือครับผมกินเบี้ย ฝั่งสีแดงใช้ม้ากิน สีขาวครับผมจึงใช้เบี้ยกินหงาย ฝั่งสีแดงกินไล่ม้า สีขาวใช้เบี้ยกินครับ ฝั่งสีแดงเดินโคน สีขาวเอาเบี้ยหงายหนีนะครับ ฝั่งสีแดงใช้โคนกิน สีขาวใช้เบี้ย ฝั่งสีแดงหลบตาโดนค่อม สีขาวจึงเปิดลุก สีแดงขยับหลบ สีแดงจึงกินเรือครับ สีขาวใช้โคนกินม้า สีแดงใช้ขุน สีขาวเอาม้าไปจับเรือครับ ฝั่งสีแดงจึงกด สีขาวขยับขุน สีแดงเดินเบี้ย สีขาวหงายรุก สีแดงหลบ สีขาวตีรุกครับ สีแดงหลบ สีขาวกินเบี้ยหงาย ฝั่งสีแดงกินคืน สีขาวใช้ม้าตีรุก สีแดงหลบ สีขาวได้กินเบี้ย สีแดงใช้เรือขวางไว้ ลุก สีแดงตีรุกบ้าง สีขาวทิ่มรุก สีแดงหลบ สีขาวหงายรุก สีแดงหลบ สีขาวเดินเบี้ยมาค่อมไว้ครับ ฝั่งสีแดงจึงต้องกินม้า สีขาวกินเรือ สีแดงกินเบี้ย ขออนุญาตไม่นับนะครับ เพราะว่าจนแน่นอนนะครับ ลุก ลุก สีแดง หลบ จากนั้นสีขาว ลุก จน สีแดงครับ เปิดฉากกินก่อนครับ สีขาวใช้เบี้ยกิน รักษาเบี้ยคู่ขนาน สีแดงขยับเรือ สีแดงนะครับผมใช้เบี้ยกินเบี้ยนะครับ ฝั่งสีขาวนะครับ ใช้เบี้ยกินโต้ตอบกลับมา ฝั่งสีแดงจึงกินเรือก่อน สีขาวใช้เรือกินโต้ตอบ ฝั่งสีแดงจึงถอยม้ากลับมาได้ สีขาวเปิดฉากกินครับ สีแดงใช้เบี้ย สีขาวเอาม้าเข้ามา ฝั่งสีแดงขยับขุน สีขาวเอาเรือมาจับโคนที่ขาด ฝั่งสีแดงใช้เรือเข้าไปผูก สีแดงครับ กินแลกม้า สีขาวใช้เบี้ยกิน ฝั่งสีแดงจึงเดินม้าหนี สีขาวเอาเม็ดมาผูกเบี้ย สีแดงจึงทิ่มเบี้ยเข้าไป สีขาวครับผม ใช้เรือครับ กินม้า ฝั่งสีแดงใช้เบี้ยกินเม็ด สีขาวกิน สีแดงหงายไล่เรือ เรือขาวครับจับเบี้ย ฝั่งสีแดงใช้เรือผูกไว้ สีแดงตีลุก สีขาวขยับขุนหลบผูกม้า สีแดงเดินขุน สีขาวจะกินโคน ฝั่งสีแดงใช้ขุนไปผูก สีขาวถอยโคนไล่เรือ เรือสีแดงยืดออก สีแดงตีลุก สีขาวถามต่อโคน สีแดงแลกครับ จึงกินรุก สีขาวใช้ขุนกิน สีแดงจึงกินเบี้ย สีแดงครับ เอาโคนไล่เรือ เรือสีขาวขยับหลบ สีแดงขยับเรือ สีแดงตีรุก สีขาวครับ เดินม้ามาบัง สีแดงถอยโคนลงมา สีขาวจึงกินโคน สีแดงตีรุก สีขาวเอาขุนหลบ สีแดงขยับเรือ สีขาวกดโคนลงมา ฝั่งสีแดงถามต่อเรือ แต่สีขาวครับผมปิดเกม รุกจน